ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ ให้มึงอยู่ไปด้วยความหวาดระแวงไปตลอด ชีวิตนี้ที่เหลือก็แล้วกัน ก็มี หลานนะครับพันตำรวจตรีรัฐพลนะครับ แล้วก็แจ้งมาที่ผมนะครับว่า มีคลิป ไอ้เพจเพจหนึ่งนะครับ ชื่อ อะไร เดี๋ยวนะฮะชื่อเพจนะครับชื่อเพจนะแล้วก็ เอาภาพผมที่ผมถ่ายที่ไร่องุ่นนการดา ตอนวันสงกรานต์นะครับ เอาไปอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีภาพผู้ชายกับผู้หญิง กำลังมีกิจกรรมกันบนเตียงนะครับเจ๊หมอยใช่ไหมฮะ เพจ ก็ ผมเห็นแล้วนะครับคือ ผมดูแล้วมันไม่ใช่กูนี่หว่าแล้วมึงทำไมเอากูไปยุ่งวะเนี่ยแต่ว่าภาพเนี่ยมันใช้โพสต์ขึ้นข้างบนว่าไอ้หนู คือคำพูดที่ผมจะใช้พูดบ่อยๆแล้วก็เอารูปผมเต็มตัวเลยครับไปลง นะครับแถบขวามือของเพจนั้นนะครับ พอไปลงเสร็จเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมี คนที่เคยด่าผม ออกสื่อนะครับ นะฮะ ไอ้บังเนี่ย ที่ด่าผมออกสื่อนะครับ ติดต่อมาทางไอ้โอ๊ก วี ไอ พี นะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะครับว่า มีการจ้างมือปืนมาเพื่อจะยิงผม นะครับมือปืนชื่ออะไรมีการติดต่อทางไลน์ด้วยแล้วก็โพสต์รูปข้าวหลามเป็นอาก้าด้วยนะครับว่าจะมายิงร้านอาหารผมนะครับ นะ เตือนให้ผมระวังตัวนะครับผมก็ บอกเขาว่ากูชอบเลย กูชอบเลยนะครับกูชอบเลย นะครับ อย่ามาขู่กันนะครับ เราผมทำงานผ่าน ศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแล้วนะครับ สี่สิบสองปีที่รับราชการมานี่ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาเยอะนะครับคนร้าย อย่างนี้ไม่กลัวเลยนะครับแล้วก็มีเวลาว่าง อยู่ในสภาพพร้อมที่จะรับจะบุกได้ตลอดเวลานะครับก็หายเงียบไปนะครับตั้งแต่เดือนมีนานะครับ พอก่อนเกิดเหตุไอ้เพจนี้จะลงเนี่ย ก็ปรากฏว่าไอ้บังนี้ก็ติดต่อมาที่ไอ้โอ๊ก วี พี อีกนะครับ โทรไลน์มานะครับไอ้โอ๊กก็ไม่มั่นใจว่าเป็นไอ้บังหรือเปล่านะครับ ก็ให้วิดีโอคอลนะครับมันก็แต่งชุด ยศ ตำรวจอะไรมันก็ไม่รู้นะครับติดยศพลตำรวจเอกนะครับ คุยกับไอ้โอ๊กผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็คุยดีนะครับ บอกว่าอยากจะไลฟ์สดแล้วก็ขอโทษผมนะครับ ขอโทษผมบอกขอโทษเรื่องอะไรมันบอกมีคนเนี่ย จ้างมัน มีคนจ้างมัน ให้ โพสต์ภาพ โพสต์ภาพ กิจกรรมทางเพศบนเตียงนะครับ แต่ปรากฏว่า ไอ้บังดูแล้วก็ส่งรูปให้โอ๊กดูนะครับ ไอ้โอ๊กดูแล้วบอกมันไม่ใช่ ท่านเรวัชแน่นอนนะครับไม่ใช่ท่านเรวัชแน่นอนนะครับ มันก็เลยไม่สนใจนะครับแล้วผมก็ โทรไปบอกไอ้โอ๊กว่าอย่าไปสนใจนะคนจะเดินอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่านะครับอย่าไปสนใจเสียงหมาเห่านะครับ ถ้าคิดจะขอโทษก็ขอโทษ ไปเลยไม่ต้องมา ติดต่อผ่านในโอ๊กนะครับ ผมก็รู้นะครับว่าไอ้บังเนี่ยอยู่ถนน เชอริดานโรดชิคาโกอิลลินอยส์นะครับ บ้านเลขที่อะไรต่ออะไรรู้พิกัดรู้จุดหมดนะครับ ที่สหรัฐอเมริกานะ แล้วมันจะติดต่อผ่านในโอ๊กมานะครับ เสือเนี่ยจะขย้ำเหยื่อเนี่ยอย่าเห่าอย่างหมานะครับต้องรอเวลา ต้องรอเวลา นะครับถ้าหมามันจะไล่เห่าแง่ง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 มันไม่กัดนะครับ ผมรอได้ ผมรอได้ ผมบอกไอ้โอ๊คไม่ต้องไปติดต่อไม่ต้องไปประสานงานไม่ต้องไปไลฟ์สดอะไร นะมึงอยู่ต่างประเทศก็ไม่เป็นไร มึงเข้ามาประเทศไทยก็ค่อยว่ากันนะครับ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นไอ้เพจเจ๊หมอยนี่ก็ เอามาโพสต์เลย นะครับ เอามาโพสต์ แล้วมีคนบอกผมว่าไอ้ภาพจริงๆเนี่ยมันเป็นภาพ กิจกรรมทางเพศของ ผู้ชายที่หัวไม่มีผมอะศีรษะโล้นอะนะครับ และจะตัดเอารูปหน้าผมเนี่ยไปใส่แล้วก็ไปแลเงา แต่เงาข้างขวาตรงแก้มจะมีจุดขาวแต่ว่ามันแลเงา นะครับ แลเงาพอแลเงาเสร็จเนี่ย ผมเนี่ยหวีผมเนี่ยแสกจากซ้ายแสกจากด้านซ้าย ไปขวา นะครับ แต่นี่เสือก เอาผมมาเพิ่มให้ผิดนะครับ เอาจากขวาไปซ้ายนะครับแล้วผมไว้ผมยาวยังไงผมก็จะยาวแค่นี้แต่ดันเพิ่มผมมากไปหน่อยนะฮะ และปรากฏว่าก็เป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ไอ้ผู้ชายเนี่ย มัน มือแขนข้างซ้ายมันเนี่ยใส่ ลูกประคำ หยกอะลูกประคำหยกอะนะครับ ลูกประคำหยกอะเอ้ยชีวิตเรวัชนี่แม่ไม่เคยใส่ลูกประคำนะท่านลองไปดูรูปเก่าๆผมนะครับ นะครับแต่อีเจ๊หมอยนี่มันบอกว่า ใส่ลูกประคำตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าน้องนักข่าวที่อมรินทร์ทีวี ก็ โทรมาถามผมบอกไม่ใช่กูล้านเปอร์เซ็นต์ เออถ้าเป็นกูแล้วกูจะไปโดดตึกตายเลยไอ้ชิบหายนะครับ ก็บอกไปอย่างนั้นนะครับปรากฏว่ามันคงดูข่าวหรือเปล่าไม่รู้อีเจ๊หมอยเนี่ยนะฮะ มันก็เลยไปแก้เช้ามาไปแก้ไอ้รูปประคำออกเป็นนาฬิกาจะเอานาฬิกาผมที่ผมใส่เนี่ย เอาไปใส่แต่ปรากฏว่า เอ ไอ มัน มันทำไม่เนียนนะครับแล้วก็ไปต่อไม่เสมอนะฮะ แล้วก็ลบภาพไปแล้วนะครับ ผมก็ ยืนยันกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่า ไม่ใช่ผมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ร้อยนะฮะใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นอดีตตำรวจเป็นนักสืบเก่า เป็นอดีตรักษาการผู้จัดการสันติบาลและเป็นอดีตผู้จัดการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ผมก็ เช็ค ขณะเดียวกันก็ให้ พันตำรวจตรีรัฐพลมอบอำนาจให้พันตำรวจตรีรัฐพลเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีไอ้เจ๊เจ๊หมอยเนี่ยนะครับเพจเจ๊หมอยเนี่ย ในข้อหาหมิ่นประมาทและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งผมจะไม่ยอมความนะครับ <coughs> ไม่ยอมความอย่างอนุชิตเนี่ยผมไปแจ้งแค่ด่าผม นะครับแค่ด่านะครับ ผมก็ไปแถลงศาลให้อะไรให้ศาลก็ลงโทษจำคุกหกเดือนปรับหมื่นห้ารอลงอาญาสองปีแต่ไอเนี่ย ผมจะไม่ยอมความนะครับ นะครับจะไม่ยอมความ แล้วก็จะฟ้องเรียกร้องทางแพ่ง ผมก็คิดว่าตอนนี้ผมอายุหกสิบแปดย่างหกสิบเก้า สมมุติว่าผมยังจะต้องมีอายุถึงร้อยปี จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับผมประเมินสถานการณ์ว่าคนเรามันอายุร้อยยี่สิบปีผมอาจจะเสียชีวิตอายุร้อยปี ร้อยปีเนี่ยเท่าหกสิบเก้าก็เจ็ดสิบ ผมจะเรียกไอ้เจ๊หมอยนี่ ทางแพ่งค่าเสียหายทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง ความเคารพศรัทธาของประชาชนเนี่ย จำนวนสักสามสิบเอ็ดล้านบาทนะครับเรียกร้องทางแพ่งนะครับ ตอนนี้ เช็ค ไอ พี address แล้วนะครับ และจะติดตามตัวอันนี้คือเรื่องทางกฎหมายนะครับแล้วกำลังให้พันตำรวจตรีรัฐพลเนี่ยไปแจ้งความที่ปอทนะครับ เป็นเรื่องของตำรวจที่จะจับกุมตัวมาดำเนินคดีนะครับ จับกุมตัวมาดำเนินคดี ผมตอนนี้อายุหกสิบเก้าถ้าผมเจ็ดสิบนะผมยัง เสียชื่อเสียงนี่ใครจะจ้างผมไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทไหนถ้าผมมีพฤติกรรมอย่างนี้เขาก็จะไม่จ้างผม นะ เอฟ ซี ผมเสื่อมศรัทธาผมก็จะลดน้อยลง ผมก็สูญเสีย นะครับ ผมกราบเรียน เอฟ ซี ผมให้ร่วมทำบุญกับวัดป่ารกฟ้า ใช้เวลาแค่สองเดือน เอฟ ซี ยัง ศรัทธาผม ช่วยบริจาคเงินถึงสี่ล้านบาทในช่วงเวลาสองเดือนสี่ล้านบาทนะครับ ถ้าไปคิดเนี่ย สองเดือนสี่ล้านบาทเท่ากับเดือนละประมาณสองล้านบาท สิบสองเดือนปีหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบสี่ล้านบาทแล้ว สิบปีก็ต้องเท่าไหร่แต่ถ้าจะเรียกมากไปเดี๋ยวจะหาว่าบ้านะครับ ผมกราบเรียน เอฟ ซี ว่า ช่วยร่วมบริจาคทำบุญกับวัดป่ารกฟ้าหน่อย สองเดือน สองเดือน เอฟ ซี ช่วยบริจาคเพราะเชื่อคำพูดผมเชื่อว่าจะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับผมช่วยกันบริจาคเป็นเงินสี่ล้านบาท ถัวเฉลี่ยผมจะกราบเรียนให้ศาลท่านทราบว่าถัวเฉลี่ยผม เสียหายเนี่ยเดือนละสองล้านบาท สองล้านบาท แล้วถ้าเกิดผมมีอายุไปถึงไม่ต้องเอามากอะสมมุติว่าผมมีอายุแค่แปดสิบเก้าปีนะครับตอนนี้หกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้ายี่สิบปีคูณสิบสองก็เท่ากับสองร้อยสี่สิบ เดือน นะครับ ผมอาจจะทำประโยชน์ให้สังคม จะขอให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญทำบุญตรงไหนก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ผมเสียหายผมเสียหายมากครับ ที่เรียกอย่างเงี้ยถือว่าถูกแล้ว นะครับถูกแล้วก็จะกราบเรียนส่วนศาลท่านจะตัดสินยังไงอะไรยังไงนะครับก็ถือว่าอยู่ในดุลพินิจของศาลท่านจะเห็นความเหมาะสมนะครับ เห็นความเหมาะสม เห็นความเหมาะสมว่าท่านจะพิพากษาให้ยังไง นะเพื่อนผมที่เป็นทนายความกับลูกศิษย์ที่เป็นทนายความบอกเดี๋ยวจัดการฟ้องให้นะครับ ฟ้องให้ อันนั้นเรื่องคดีความ ทั้งอาญาและแพ่งนะครับแต่เรื่องคาใจกูเนี่ยอีสัตว์ มึงกับกูไม่จบหรอก มึงใช้ชีวิตที่เหลือไปให้ดี เสือจะขย่ำเหยื่อต้องรอคอยเวลา แต่เหยื่อแบบนี้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้เสือขย่ำใช้หมาไปกัดก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ดูกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไป ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนถ้าเวลาอาฆาตแค้นเนี่ย ผมจำไม่ลืม สามสิบปียังไม่สาย นะครับสามสิบปียังไม่สายนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตนะครับเรื่องในอนาคตนะครับเรื่องคาใจ เรื่องคดีอาญามีขาดอายุความ แต่เรื่องคาใจกูเนี่ยไม่ขาดอายุความ ผมอยู่ของผมเฉยๆแล้วมันมาเสือกทำไม มึงมาเสือกกับกูทำไม ผมไม่สนใจว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นกระเทย ผมไม่สนใจ นะครับไม่สนใจ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณ นะครับ ถ้าผมตามคุณไม่ได้เนี่ย มันก็ ไม่รู้จะว่าไงแหละนะ ให้มึงอยู่ไปด้วยความหวาดระแวงไปตลอด ชีวิตนี้ที่เหลือก็แล้วกัน อ๋อขอโทษอ่านชื่อผิดเลย ครับ เจ๊หมอยผมดันไปอ่านเจ๊หมอยนะครับ คือตอนนี้ได้พยานหลักฐานแล้วนะครับได้พยานหลักฐานแล้ว นะครับมี คนที่เคารพนับถือผมก็แจ้งมาแล้วนะครับว่าพร้อมที่ เขาจัดทำวิดีโอเอ็กกันอย่างเงี้ยนะครับพร้อมที่จะไปให้การในศาล ว่าผู้ชายในภาพไม่ใช่ผมแน่ นะครับ ไม่ใช่ผมแน่ และเพจเอาไปลงอย่างนี้ โดยเอารูปผมไปขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมมั่นใจเรื่องคดีผมมั่นใจว่าชนะนะครับ ส่วนจะลงโทษทางอาญาสุดแท้แต่ศาลผมจะกราบเรียนว่าผมเสื่อมเสียอย่างนี้ครับผมตอนนี้ เคยดำรงตำแหน่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่เชื่อถือ ของชาวบ้าน มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นอาจารย์สอนตามมหาลัย นะครับ ก็อันนั้นเรื่องคดีอาญาว่าไปเรื่องคดีอาญาว่าไปนะครับ ส่วนเรื่องทางแพ่ง ก็มีเพื่อนและลูกศิษย์ที่เป็นทนายความเมื่อก่อนผมเคยเปิดบริษัททนายความครับสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้ก็ เป็นทนายใหญ่ๆกันนะฮะเขาก็อาสาที่จะ ดำเนินการให้นะครับ ได้เงินมาก็จะได้ไปสร้างวัดสร้างศาลานะครับตั้งใจจะไปสร้างศาลา สมัยที่คุณแม่ผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ผมก็ให้ สี่พี่น้องของแม่นะครับไปสร้างศาลาออกคนละห้าแสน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 นะครับได้สองล้านกว่าบาทนะครับไปสร้างศาลา ศาลาที่ วัดพนมเศรษฐ์เหนือนะครับ แล้วก็เขียนชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่อจ่าดิเลกร้อยตำรวจตรีดิเลกสุขทวีนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะฮะสร้างถวายวัดนะครับ ได้เงินมา ผมก็จะเอาไปทำบุญ นะครับ เงินเสนียดจังไรอย่างนี้ไม่เอาไว้แล้วครับแต่ต้องเอาให้มันลำบากสุดชีวิต นะฮะ ถ้าถึงเวลาจับกุมตัวได้ศาลพิพากษาได้ แล้วไม่มีเงินผมก็ต้องนำสืบทรัพย์ ฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายต่อไป นะฮะ อยู่ต่างประเทศผมก็ไปเที่ยวหาได้ นะครับอยู่ต่างประเทศผมก็ไปเที่ยวหาได้ นะครับ จะช้าจะเร็วไม่เป็นไรครับจะช้าจะเร็วไม่เป็นไรครับ ตัวผมไม่ต้องไปเองผมก็ใช้คนไปได้ นะครับ ผมก็ใช้คนไปได้ นะครับ ถนนเชอริดานโรดชิคาโกอิลลินอยส์ zip code หกศูนย์หกสองหก แอป number หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขที่ผมไม่ได้บอก